6-3ครับ ครูก้องเสิร์ฟครับ ก้องเสิร์ฟตัดขวาแล้วครับ โอ้โห โอ้โหเต้หมุนตัวเตะฮะทำยากนะฮะ หรือว่าจะต่อจนแพ้ก็ไม่รู้นะฝั่งเต้นะครับ เคยเห็นมาแล้วนะฮะ ต่อจนแพ้ก็มีครับ ความสดความอะไรน่าจะอยู่ที่ครูก้องฮะทำให้เต้เล่นยากฮะ 3-6ครับ ครูก้องเปิดยกไหลไปโอ้โห โอ้โหครูก้องทำอะไรฮะครูก้องก็ทำผิดเหมือนกันนะโอ้โห ด้วยความกดดันและเก่งทั้งสองฝ่ายนะฮะความผิดพลาดเริ่มเห็นกันทั้งสองคนแล้วโอ้ ดูว่าเต้ก็เริ่มจะผ่อนคลายนิดนึงแล้วนะ4-6ครับ เต้กล้าเสิร์ฟฮะเสิร์ฟมาขวาย โอ้โห ครูก้องนี่ไม่ยอมฟาวแล้วฮะเมื่อกี้ทำแบบอย่างนี้นะแต่มันใกล้เน็ตนะเน้นเกินไปลูกฟาวครับ ต่อนะครับ4-6ครับเต้เสิร์ฟตัดขวาครูก้องเปิดยากนิดหนึ่งฮะยังได้ครับโอ้ล้นแล้วครับเป็นแต้มเต้แล้วครับ เต้โอ้ ความกดดันครูก้องก็มีเหมือนกันนะ ไล่มาแล้วนะ5-6ครับ 5-6ครับ เต้เสิร์ฟลูกออกครับนิดเดียวครับ6-5นะครับ เสิร์ฟไปเต้อยู่แล้วครับไหลมาครับ โอ้โหเต้ก็ทำลูกง่ายเป็นลูกยากครับโอ้โห โดดสลับขาไม่ข้ามครับโอ้โหโดนตะกร้อนิดเดียวโอ้โหเป็นเรื่องความกดดันนะฮะมันเกิดกับนักกีฬาทุกคนนะฮะ 7-5ครับ โอ้โห เต้ยังเตะได้ครับ 5-7ครับ ครับโอ้โหเต้จุฬาเสิร์ฟออกครับ 7-5ครับ ครูก้องเสิร์ฟเบาๆลูกข้ามเต้ยังเปิดได้อยู่ฮะยากไหมฮะ โอ้ ไปแล้วครับเรียบร้อยเลยครับ โอ้เรียบร้อยแล้วเต้ไปอีกแต้มแล้วเป็น ครูก้องนำไปเป็น8-5ครับ 8-5ครับ เต้เปิดโอ้โหยากแล้ว โอ้โหติดเกี่ยวครูก้องครับโอ้โหอย่างนี้โอ้โห เป็นแต้มครูก้องไปเลยฮะแกเล่นไม่เป็น 9-5ครับ ครูก้องเสิร์ฟตัดโอ้เต้ยังเปิดได้อยู่ครับยากไหมฮะ โอ้โหเต้ตีหัวเอาฮะโอ้ กดดันมากเลยฮะ 5-9ครับเต้เสิร์ฟตัด ยังได้ครับครูก้องไหลไปครับ ติดเกี่ยวเต้แล้วฮะ โอ้โหเต้เตะไกลเป็นแต้ม6-9ครับ เป็นเต้เสิร์ฟนะ6-9ครับ โอ้ยเต้เสิร์ฟดีนะครูก้องยังสบายครับไหลไปเตะโหดโอ้โห โอ้เต้เสิร์ฟทัดเน็ตแล้วฮะ แต่ก้องยังเกี่ยวยัง แปรขึ้นมาได้ครับ โอ้โห6-9นะครับ โอ้9-6ครับ ครูก้องเสิร์ฟยาวโอ้โหลูกออกโอ้เป็นลูกดีฮะโอ้ เป็นแต้มของครูก้องอีกแต้มแล้วฮะโอ้ขึ้นไปฮะ10-6ครับ
น้อง เรากุญแจรถแม่มาเดี๋ยวน้องประกบหน่อย เรากุญแจรถแม่มาครับประกบหน่อยเดี๋ยวเขา
6-10ครับ โอ้โหครูก้องเตะ โอ้ครูก้องยังเปิดสบายฮะโอ้โหครูก้องเตะเสียครับ เป็นแต้มเต้จุฬา ไล่มาหงายนะเป็น7-10ครับ เต้เสิร์ฟเป็นแต้มฮะ ต่อนะครับ8-10ครับ เต้เสิร์ฟตัดโอ้โหยังเปิดได้ฮะโอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ ยุ่งแล้วฮะครูก้องเปิดแตกเปิดไม่ออกครับ9-10นะครับ ตอนนี้เป็น9-10ครับครูก้องจะกลับมาได้หรือเปล่าครับตอนนี้ต้องเคลียร์ครูก้องนะ เต้เสิร์ฟ เต้เสิร์ฟออกครับ ตลาดหุ้นปั่นป่วน ใช่ครับป่วนมาก พอจับเรียบร้อยเลยครับ19ครับ โอ้โหต้องบอกว่าเต้มาแล้วนะครับ90ครับ ครูก้องเปิดไหลไปครับ เตะโอ้โห นะครับว่าครูก้องจะกลับมาได้ไหมฮะ10-9ครับครูก้องเสิร์ฟไปไหนฮะครูก้องเสิร์ฟไปซ้ายโอ้เต้ ไหลมานี่ โอ้โห ถ้าเขามานี่ก็น่ากลัวนะฮะเต้ ครูก้องไหลไปครับ เตะเลยครับโอ้โหเตะเสียวฮะเตะวัดเน็ตครับ หนีกันไม่ออกนะฮะ10-9ครับ ครูก้องเสิร์ฟแทงซ้ายโอ้เตะเปิดยากฮะ ติดเกี่ยวแล้วครับโอ้ยังอยู่ครับโอ้โห จากพี่เต้จะเสียแต้มนะครับ โอ้โหติดเกี่ยวแต่เกียกตะกายขึ้นมาเตะเฉยเลยครับโอ้โหเต้มาแล้วครับดูแล้วครับ9-10ครับ ยังได้ครับขู่ก้องเล่นง่ายเลยครับโอ้โห สะบัดข้อตรงๆก็ลงครับ ใช่ครับใช่ครับเซียนอยู่หนู เซียนอยู่รูฮะหนูอยู่ตึกอะ โอ้เป็นแต้มครูก้องนะ ขึ้นไป11-9ฮะโอ้ ปลดล็อกได้ครับจาก เกม13นะครับ ยิ่งท้ายเกมแล้วนะครับเริ่มกดดันหนักกว่าเดิมฮะนักกีฬาโอ้เครียดครับ แต้ม11-9นะครับ ครูก้องเสิร์ฟแทงขวาครับโอ้เตยังเปิดไหลมาหมุนตัวเตะโอ้โห ยังเตะข้ามครับ เสิร์ฟเบาๆครูก้องเปิดโอ้โหเป็นแต้มเต้แล้วครับดูแล้วนะ โอ้โห เต้ยกหมุนตัวเตะเป็นแต้มเลยครับโอ้โหขึ้นมา10-11แล้วครับ โอ้โหแต้มสูสีนะครับ13แต้มไม่เดียวนะครับ10-11ครับ เต้เสิร์ฟตัดโอ้โหเสิร์ฟปั่นแรงขวาออกครับ ขอบคุณครับยกนิ้วให้ฮะนะฮะ ไคลแม็กนะ11-10ครับ โอ้โหครูก้องเสิร์ฟเบาๆเต้แตกครับโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับโอ้โหจากที่ จะเบียดมาเบียดมาครูก้องเสิร์ฟกินแต้มครับเป็นแต้มครูก้องเฉยเลยนะโอ้ ตอนนี้ครูก้องขึ้นแท่นแล้วนะฮะเป็น12-10ครับโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เอานะครับจัดสนามเรียบร้อยนะโปรโมเตอร์ฟู ตามจากเกมครับ ครูก้องเสิร์ฟนะ12-10ครับ ครูก้องเสิร์ฟแทงยาวแล้วโอ้โหเตะยังเปิดได้ไหลหมุนตัวเตะโอ้โห บอกว่า เตะลูกนี้เนี่ยวัดใจมากเลยครับ เป็นเต้เสิร์ฟนะครับ10-12ครับ เต้เสิร์ฟครูก้องเปิดแตกอะโอ้โห โอ้โหต้องบอกว่าเต้เสิร์ฟสุดยอดมากเลยเสิร์ฟปั่นโอ้ครูก้องเอาไม่ได้ครับ เป็นเต้เสิร์ฟนะฮะ11-12ครับ11-12ครับ เต้เสิร์ฟตัดมาครูก้องยก เตะไม่เหลือซากแล้วโอ้โห แลกความนิ่งความ ผิดพลาดน้อยนะครับแต่ละคนวัดใจจริงๆครับ กดดันต้องแต่ละคนนักกีฬาต้องใช้กึ่นใช้ความเก๋าเข้ามาช่วยนะ โอ้โหค่ายบุรีรัมย์รวบรวมพลังฮะ เป็นแมตช์ครั้งที่2นะครับ เป็นแต้มของบุรีรัมย์จากเกมหรือเปล่าครับครูก้องเสิร์ฟนะ12-11ครับ โอ้ยเสิร์ฟทัดเด็ดแต่ครับโอ้เป็นแต้มของครูก้องครับโอ้ เป็นแต้มเกมของครูก้องไปเลยฮะแมตช์พอยต์ครั้งที่2ครับโอ้โห เสิร์ฟทัดเน็ต น้องเต้จุฬาเปิดปิ้นโดนขาครับโอ้โหเป็นแต้มของครูก้องชนะไปเลยครับ คว้าเงินรางวัล 60,000 บาทไปครองครับโอ้โห